สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับงาน เปลี่ยนชุดคลัตช์สปอร์ตไรเดอร์เครื่อง KZ 3000 cc เกียร์ 4 wheel นะครับ เกียร์ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ แล้วก็ ส่วนที่จะมีเพิ่มเติมมาก็คือพวกผ้าเบรกอะไรเงี้ย เกียร์ยกเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราดูว่าคลัตช์หมดไม่หมดนะครับ คลัตช์หมดไม่หมด ผมก็จะดูประมาณตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้คลัตช์เปลี่ยนใหม่ก็จะเนี่ยนะ ลูกยางมันจะยืดๆนะครับ จะห่างๆนะ ถ้าคลัตช์หมดนะครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆอะเนาะ คลัตช์หมดนะครับ ลูกยางตัวนั้นอ่ะ มันจะ หดเข้ามานะครับ แล้วก็หนีบ ระยะห่างของช่องลูกยางเนี่ยจะไม่มีนะครับ มันจะบีบชิดเลยนะฮะ ก็ให้คาดการณ์ว่าคลัตช์ท่านอาจใกล้จะหมดแล้ว แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับ ว่าเดิมๆรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยเดิมๆมันมาแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ใช้การสังเกตเอานะครับ แล้วก็ผมใช้กล้องส่องเข้าไปด้วยนะ มันก็เลยเห็น หลักๆเลย หลังๆนี่กล้องส่องอย่างเดียวนะครับ ก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คลัตช์ก็นิ่มนี้นะครับ ของเดิมเป็น 10.2 นะครับ เป็น 10.2 แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นไอชินนะครับ เป็นของ เกรดเทียบนะครับ ไม่ใช่แท้นะ ไม่ใช่แท้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล่อง เนี่ยก็กล่องก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่รหัสโค้ดนะ รหัสบาร์โค้ดว่าเกรดแบบไหนอะไรยังไงก็ไปศึกษาดูเองนะครับ ว่ามันขึ้นแบบนี้มันเป็นเกรดแบบไหนนะครับ ไปศึกษาดูเอา ผมไม่อยากอธิบายนะครับ เพราะว่า ผมจำไม่ได้ <laughs> นี่ครับ ถ้าขึ้นรหัสพวกเนี้ยเนี่ย นะครับ ว่าเป็นเกรดแบบไหนนะครับ ซึ่ง มันจะมีเป็น OEM Japan แล้วก็อีกเกรดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น 11 นิ้วนะ เห็นไหมเห็นนะ 11 นิ้วนะครับ วีโก้ 11 นิ้ว 2004 2011 12 นะครับ แล้วก็อันนี้ของเดิมเป็น 10.2 นะครับ ที่ผมใช้ 11 นิ้วได้เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าจะใช้ 11 นิ้วนะครับ สังเกตกันดีๆนะครับ สังเกตกันดีๆว่า โครงเนี่ย โครงสร้างของ ชุดแผ่นกดคลัตช์เนี่ยครับ ชุดกดคลัตช์เนี่ย จะเท่ากันนะครับ ด้านนอกเนี่ยเท่ากันหมด ตัวนี้จะโตกว่าก็คือมันจะมาเกือบชิดตรงนี้เลยนะ เนี่ยจะขยายออกมาฝั่งละเกือบเซน สองฝั่งนะครับ จะเป็น 11 นิ้วนะครับ ของเดิม 10.2 ก็เพิ่มมาอีกไม่กี่มิลแต่ เพิ่ม ความสามารถในการยึดเกาะนะครับการทำงานได้ดีกว่านะครับถ้าไม่ดีกว่าเขาคงไม่ทำมาเป็น11นิ้วเนาะ เราก็สังเกตที่ ตัวไฟวิวนะครับไฟวิวนะครับ ขอบที่สูงขึ้นมาไฟวิวนะครับ ผมไม่มีของให้ดูเนาะ ไฟวินนะครับที่ติดกับตัวเครื่องนะแท่งใหญ่ๆนะครับ ตัวเนี้ย วัดดูให้ดีครับว่า ความกว้างของมันเนี่ย มันเกิน11นิ้วไหมนะครับตัวไฟวินนะครับในร่อง นะครับถ้ามันไม่เกิน หรือว่าไม่พอดี11นิ้วนะครับ ร่องในนะครับเอาตลับเมตรดึง ก็ให้เอาไปถอดไปปาดนะครับ ปาดขยาย รูน็อตก็จะเกือบขึ้นเข้าขอบนี้พอดีเลยเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ รูน็อตเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณคล้ายๆอย่างนี้แหละนะครับ เพราะของเดิม 10.2 มันจะอยู่ข้างในนี้นะครับมันจะอยู่แค่นี้ ขอบไฟวินนะครับตรงนี้มันจะกว้างนะครับมันจะกว้างเราก็แค่ถอดไฟวินอะไปปาดล้างขอบมันออกนะครับแล้วก็ปาดหน้าความสูงต่ำให้ ปาดหน้าสูงต่ำใหม่นะครับปาดหน้าสูงต่ำใหม่ นะครับ เราก็จะใส่คลัตช์11 นิ้วได้นะครับอย่างวีโก้ ที่เป็นชุดคลัตช์ 10.2 นะครับก็เอาไฟวินไปปาดขยายออก ก็จะใส่11 นิ้วได้เหมือนกันไอ้ร่องระบายลมอ่ะที่เป็น3ด้านนะหรือว่า4ด้านที่เป็นร่อง ไม่ต้องไปสนใจครับ ไม่ต้องไปสนใจเลยปาดขยายออกไปมันจะยุบเป็นร่องที่เหลือมันเหมือนร่องระบายน้ำอ่ะ ระบายผงอะไรน่ะนิดหน่อยช่างมันนะไม่เป็นไร เพราะว่าผมก็ทำไปหลายคันแล้วนะ รีโวนะครับ รีโว ก็ใช้ไฟวินนะครับรีโว5เกียร์ 2.8 อะไรพวกเนี้ย รีโว5เกียร์นะครับที่รูปทรงเนี่ย ชุดไฟวินนี้ก็จะเหมือนวีโก้เลยนะ แต่ถ้าเอาของวีโก้ไปใส่รีโวนะครับ มันจะดัง แซะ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 เวลาใส่เพราะว่าด้านหลังไฟวินหน้าแปลนมันจะกว้างกว่า นะครับก็คือล้างหน้าแปลนข้างในออก ก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเอาของรีโวไปใส่วีโก้นะครับใส่ได้เลยนะครับรีโวที่เป็นชุดคลัตช์ 10.2 หรือว่า 11 นิ้วเนี่ย ที่ไฟวินหน้าตาเหมือนกันเนี่ยก็จะหลับสับใส่ได้เลยนะครับยกเว้นวีโก้พวก 2.8 รีโว 2.8 ที่เป็นจานกดคลัตช์ ที่เป็นจานกดคลัตช์แบบหลุมเล็กนะครับหลุมเล็ก ก็คือเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะหุ้มมาถึงนี่เลยนะครับ อันนั้นจะจานใหญ่แล้วก็ร่องน็อตนี่รูน็อตจะไม่เหมือนกันจานไฟวินก็คนละแบบนะครับอันนั้นจะใส่กันไม่ได้ ส่วนไฟวินที่ หน้าตาเหมือนกัน แต่เวลาจะใส่ให้กลับดูด้านหลังหน้าแปลนที่ยึดกับน็อตข้อเหวี่ยงนะ ความกว้างมันเท่ากันไหมนะครับ ถ้ารีโวน็อต ความกว้างของน็อตหน้าแปลนน็อตข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะแคบของวีโก้มันจะกว้างกว่า พอเราเอาของวีโก้ไฟวินวีโก้ไปใส่รีโวนะ มันจะไปขูดกับเหล็ก แผ่นเหล็กนะครับแซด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 ยิ่งขูดยิ่งดัง แต่ถ้าขี้เกียจไม่อยากรื้อแล้วก็ปล่อยให้มันดังไปนะครับจนเป็นผงเหล็ก นะครับ ไม่งั้นก็ต้องยกคลัตช์มาอีกรอบหนึ่งยกเกียร์อีกรอบนึง ก็สังเกตดูดีผมก็ ตอนแรกมันมีของอยู่ในบ้านหลายอันนะผมก็จับสับไปดูไปดูมามันเหมือนกันหมดความสูงชุดเฟืองสตาร์ทอะไรเหมือนกันหมดนะครับ คือถ้าเป็นวีโก้เราสามารถเอาของรีโวตัวเครื่อง 2.4 2.4 ใช่ป่ะ มาใส่ได้นะครับ 1GD 2GD อะไรเนี่ยที่เป็น 2.4 อ่ะ ไม่ใช่ 2.8 นะครับ ไฟวินจะเท่ากันเอาไปใส่วีโก้ได้เลยแต่ถ้าเอาของวีโก้ไปใส่รีโว ต้องปาดหน้าแปลนที่ยึดน็อตข้อเหวี่ยงนะครับแต่ให้ดีที่สุดคือหายตรงรุ่น แต่ถ้าเป็นวีโก้เนี่ยเราเอาของรีโวมาใส่ได้ไงนะครับ ถ้าเป็นวีโก้นะเราของรีโวรุ่นแรกๆมาใส่ได้สบายใช้ได้ แล้วก็ใส่เป็นคลัตช์11 นิ้วนะครับ ก้ามปูนะครับก้ามปูกดคลัตช์ของรีโวนะครับ ตัวที่เป็น6เกียร์นะฮะก้ามปูกดคลัตช์จะยาวนะครับ ก้ามปูกดคลัตช์จะยาว ปั๊มคลัตช์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะเหมือนกับวีโก้แชมป์นะฮะ ซึ่งผมตอนนี้ ก้ามปูกดคลัตช์รถตู้นะครับ ใส่ของรีโวอยู่นะ เพราะก้ามปูมันจะยาวกว่ากัน1เซน1เซนนี่มีผลเยอะเลยนะครับเหยียบเกียร์ เหยียบเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์เนี่ยนิ่มนะครับแล้วก็ชุดคลัตช์ก็เป็นชุดเดิมนะครับของเดิมแข็งเหยียบตึงขานะครับพอเราขี่ไปไกลๆต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าตึงขาแต่อันนี้เหยียบนิ่มนะคันนี้เหยียบนิ่มแล้ว สบายครับเข้าเกียร์สบายอยู่นะครับก็ฝากไว้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนอะไรอะไรมันใช้กันได้หรือว่าอะไรที่มันดีกว่าเรามาใส่ นะครับโดยที่ว่าไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมายนะครับก็พิจารณาเอานะครับก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ กับชุดคลัตช์ของ Sport Rider 4x4 นะครับจาก 10.2 นะครับเป็น 11 นิ้วเพราะว่า อันนี้ขอทิ้งท้ายเพราะว่า ไฟวินนะครับร่องไฟวินมันเป็น 11 นิ้วนะครับ แต่เขาใส่ 10.2 มาไง สังเกตนะครับคลิปก่อนที่ดูไปเนี่ยเห็นไหมขอบไฟวินที่ว่ามันมีหน้าสัมผัสที่มันไหม้อะเห็นขอบมันเหลือไหม เห็นที่ขอบที่เขาปาดมาแล้วมันเหลือไหมขอบมันเหลือเนี่ย เหลืออย่างเงี้ยเกือบเซนนะครับซ้ายขวา นะฮะมันใส่แผ่น 11 ชุด จานกด 11 ได้เลยนะครับ น็อตรูน็อตเท่ากันอันเนี้ยโครงเนี้ยก็เป็นโครงใส่รูน็อต 11 นิ้วได้เลยนะครับ แต่แค่หน้าแปลนตัวนี้มันเล็กกว่าเฉยๆเนี่ยมันแคบนะครับ ของอันนี้ข้างในจะเท่ากันนะเนี่ยด้านในจะเท่ากันแต่เขาขยายตรงนี้ ขยายตัวนี้ออกมาอีกนะครับแต่ความ วงรอบเนี่ยเท่าเดิมนะครับขอบคุณมากเลยฮะสำหรับการรับชมนะครับชุดคลัตช์ สปอร์ตไรเดอร์นะฮะ 4x4 ลูกปืนหนานะครับนี่ลูกปืนหนา ถ้าของแท้ก็ 2,000 กว่านะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ